สำหรับอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ทางรายการร่วมสร้างประเทศไทยจะนำเสนอกันนะคะก็เป็นเรื่องที่ทางคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือว่ากพช.ไฟเขียวแพ็กเกจพลังงานใหญ่เลยค่ะลดต้นทุนผลิต อนุมัติค่าไฟฟ้า สามบาทเก้าสิบสี่สตางค์นะคะต่อหน่วย ซึ่งเรื่องนี้นางสาวศศิการวัฒนาจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการเปิดเผยในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้านะคะออกอากาศวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะใจความนะคะว่าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือว่ากพช.โดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรักษาการนายกรัฐมนตรีเป็นประธานค่ะ มีนายพิรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะคะรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเข้าร่วมประชุมนะคะก็ได้เห็นชอบมาตรการพลังงานสำคัญที่ส่งผลโดยตรงเลยนะคะต่อเสถียรภาพพลังงานและค่าครองชีพของประชาชนในหลายเรื่องสำคัญนะคะโดยที่ประชุมได้อนุมัติการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเพิ่มเติมในทั้งโครงการนะคะลม และก็แสงอาทิตย์ค่ะโดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเจรจาราคากับภาคเอกชนให้แล้วเสร็จภายใน สี่สิบห้า วันพร้อมขยายกำหนดวันจ่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์นะคะหรือว่า เอส ซี โอ ดี ไม่เกินปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะเพื่อเร่งเพิ่มสัดส่วนพลังงานสะอาดเข้าสู่ระบบไฟฟ้าไทยนะคะซึ่งทางกพช.นั้นได้มีการอนุมัตินะคะในเรื่องของการขยายอายุโรงงานไฟฟ้าน้ำพองชุดที่หนึ่งถึงสอง ออกไปอีกหกปีค่ะตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะซึ่งคาดว่าจะช่วยลดต้นทุนการผลิตไฟฟ้าสุทธิได้กว่า สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทค่ะพร้อมเห็นชอบแนวทางบริหารจัดการโรงไฟฟ้าแม่เมาะโดยเลื่อนการปลดโรงไฟฟ้าเครื่องที่แปดและสิบเอ็ดนะคะออกไปถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่ะก็คู่กับการปรับปรุงเครื่องที่ สิบสองถึงสิบสาม เพื่อใช้งานต่ออ่าเพื่อใช้งานถึงปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะแนวทางนี้ก็จะเป็นการช่วยลดการลงทุนใหม่ค่ะลดการนำเข้าสปอต แอล เอ็น จี และลดค่า เอฟ ที ลงเฉลี่ย สามจุดหกเจ็ด สตางค์ต่อหน่วยหรือประมาณ เก้าพันห้าร้อยหกสิบหก ล้านบาทต่อปีนะคะขณะเดียวกันค่ะที่ประชุมยังมีมตินะคะอนุมัติให้ประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยแบบอัตราปกตินะคะ จ่ายค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ต่อหน่วยในงวดกันยายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายครัวเรือนนะคะโดยมอบหมาย ให้สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือว่าสนพ.นะคะและคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานกกพ.ค่ะทบทวนเกณฑ์เพดานการใช้ไฟฟ้านะคะเพื่อให้ส่วนลดครอบคลุมผู้ใช้ส่วนใหญ่และเป็นธรรมค่ะทั้งนี้ค่ะทางกพช.ยังมีมติยืนยันราคาขายไฟฟ้าแก่ประเทศเพื่อนบ้านต้องไม่ต่ำกว่าราคาที่จำหน่ายภายในประเทศนะคะเพื่อไม่ให้กระทบต้นทุนไฟฟ้าของประชาชนไทยค่ะพร้อมทั้งยกเลิกแผนการแยกศูนย์ควบคุมระบบไฟฟ้า เอส โอ ออกจากกฟผ.โดยคงโครงสร้างแบบ Enhanced Single Buyer นะคะที่มีประสิทธิภาพแล้วก็สอดคล้องมาตรฐานสากลนะคะรวมถึงเห็นชอบให้เดินหน้าโครงการ Demand Response นะคะต่อเนื่องเพื่อควบคุมต้นทุนไฟฟ้าและลดการนำเข้า แอล เอ็น จี โดยจะบรรจุค่าใช้จ่ายนะคะผลตอบแทน ดี อาร์ ไว้ในแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้า พี ดี พี ฉบับใหม่ต่อไปค่ะนี่เป็นเรื่องราวข่าวสารในช่วงนี้จากรายการร่วมสร้างประเทศไทยที่นำมาฝากกันค่ะ